พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ช่างยิ่ง
ค่ะ วันนี้นะคะ งานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศสำนักงานชลประทานที่ 16 ได้รับมอบหมายให้มาถอดความรู้งานในส่วนของฝ่ายตรวจสอบและวิเคราะห์ด้านวิศวกรรมค่ะ ซึ่งได้รับเกียรติจากคุณมาโนชทองมากนายช่างชลประทานชำนาญงานค่ะ ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการหาค่าความแน่นของวัสดุบดอัดโดยวิธีการแทนที่ด้วยทรายค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับ ฝ่ายตรวจสอบและวิเคราะห์ด้านวิศวกรรมกันก่อนนะคะ ขออนุญาตเรียกชื่อเล่นนะคะ พี่โนตคะ
ครับ
ฝ่ายตรวจสอบและวิเคราะห์ด้านวิศวกรรม มีหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรบ้างคะ
คือพูดถึงฝ่ายตรวจสอบเนี่ยครับมัน หน้าที่ความรับผิดชอบมันตรงตามชื่ออยู่แล้ว
ค่ะ
ตรวจสอบและวิเคราะห์ วิจัยทดลอง
ค่ะ
ตรวจสอบเพื่อให้ได้คุณสมบัติของวัสดุเป็นไปตามหลักวิศวกรรม เป็นไปตามหลักของวิชาการเพื่อความ มั่นคงแข็งแรงและปลอดภัย
ค่ะ
นะครับคือหน้าที่ของเราหน้าที่หลักของเราจริงๆแล้วก็คืออย่างที่เห็นนะครับ คือ ทดสอบวิจัย ทดลองแล้วก็วิเคราะห์ ตามที่ผมพูดมา
ลำดับต่อไปจะขอให้พี่โนตช่วยอธิบายขั้นตอนของวิธีการหาค่าความแน่นของวัสดุบดอัดโดยวิธีการแทนที่ด้วยทรายด้วยค่ะ
ครับเดี๋ยว ผมจะพาไปดูในสนามแต่ก่อนที่จะออกสนามไปดู การทดสอบจริงๆนะฮะผมอยากแนะนำเครื่องมือในการทดสอบความแน่นในสนามก่อนนะครับเชิญฮะ
ค่ะ
โอเคครับก่อนที่จะออกไปดูการทดสอบจริงในสนามผมขอแนะนำเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบความแน่นในสนามก่อนนะครับประกอบด้วย sand cone แผ่น press แล้วก็ช้อนสำหรับแต่งขอบหลุมฮะ ค้อนตาชั่งซึ่งมีความละเอียด 0.1 กรัมแล้วก็ ทรายตะแกรง กระป๋องฮะกระป๋องสำหรับเก็บตัวอย่างดินในสนามเพื่อเอามาหาไอ้ moisture content ความชื้น ความชื้นจริง ในห้องแลบอีกครั้งหนึ่ง ก็ เครื่องมือ ครบทุกอย่างแค่นี้ฮะ เดี๋ยวเราไปออกงานจริงกันเลยดีกว่า
ค่ะ
ครับกระบวนการทดสอบความแน่นในสนามนะฮะความแน่นพูดถึงความแน่นมันก็ใช้หลักธรรมดาครับคือน้ำหนักหารด้วยปริมาตร เป็นค่า density ที่เราต้องการ วัสดุต่างๆที่ทำการบดอัดเนี่ย ทางแลบได้เก็บตัวอย่างแล้วก็ได้ทำ ความแน่นไว้แล้วของแลบมันก็มีตัวอย่างอยู่แล้ว แล้วเราต้องการตัวเนี้ยไปเปรียบเทียบกับของแลบที่เราทดลองไว้ ว่ามันเป็นไปตามหลักวิชาการไหมเป็นไปตามหลักวิศวกรรมไหม ถ้ามันเป็นไปตามหลักวิศวกรรมก็เราถือว่าโอเคมันเป็นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้ว ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามหลักวิศวกรรม คือ ความลึกแล้วพูดถึงความลึกของหลุมเจาะ มันก็ขึ้นอยู่กับ ขนาดของวัสดุที่ทำการบดอัด ผมยกตัวอย่างว่า วัสดุที่มีขนาดไม่เกินครึ่งนิ้วความลึกของหลุมเจาะนี้ก็ประมาณ 2.6 ถ้าวัสดุ1นิ้วถ้าขนาดของวัสดุ1นิ้วความลึกก็อยู่ที่ประมาณ 3.9 ถ้า ขนาดของวัสดุ นิ้วครึ่งความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณ 5.2 นิ้ว แต่ จริงๆแล้วที่ทางฝ่ายตรวจสอบมาเจาะนะฮะส่วนมาก เราจะเจาะอยู่ที่ประมาณ7เซนครึ่ง ความลึกของหลุม7เซนครึ่ง โอเคครับทรายเนี้ย ถือว่าเป็นน้ำหนักทรายก่อนที่จะเอาไปแทนที่ในหลุมที่เราเจาะไว้ รอจนกว่าทรายมันจะนิ่งนะฮะคือพอทรายนิ่งเนี่ยแสดงว่ามันเต็มถึงนี้แล้วนะฮะ เต็มถึงเนี้ย แล้วเต็มถึงนี้เรา ก็ต้องทรายเต็มก็ต้องยกออกแล้วก็ตักทรายแล้วก็ไปคำนวณฮะคำนวณปริมาตรของหลุมคือทรายที่ลงไปในหลุมเนี่ย มันก็ เอาน้ำหนักทรายที่คงเหลือนะครับ แล้วก็น้ำหนักทรายในแผ่นในกรวยนี้นะฮะแล้วก็ในแผ่นเพลทลบมันจะเป็นปริมาตรของหลุม แล้ว ค่าต่างๆมันก็เป็นไปตามหลักการคำนวณนี้ให้นะฮะพูดถึงอะถ้าเรารู้กระบวนการในการทำงานแล้วมันก็ไม่ได้ยากอะไรตอนนี้เสร็จ ในกระบวนการทดสอบเสร็จแล้วครับ ในกระบวนการทดสอบเสร็จแล้วตัวนี้ก็คือเก็บทรายกลับแล้วทรายเนี้ยเราก็ต้องไปร่อนใหม่เพื่อที่จะทำหลุมต่อไปนะครับคือทรายเนี้ยต้องไปร่อนผ่านตะแกรงเบอร์10แล้วก็ค้างเบอร์60เหมือนเดิมไอตัวตะแกรงเพราะว่าทำไมถึงต้องร่อนไอ้บางครั้งไอ้ เวลาเราทำความสะอาดไม่หมดนะครับเนี่ยอย่างพวกเม็ดหินมดดินขนาดนี้ครับ มันจะติดอยู่ในทรายพอติดในทรายมันทำให้ค่าน้ำหนักค่าปริมาตรต่างๆเปลี่ยนไปฮะมันเปลี่ยนไปเพราะนั้น ถ้าเราจะเอาทรายตัวเนี้ยไปใช้ในหลุมต่อไปเนี่ยเราต้องร่อนผ่านตะแกรงเบอร์10คือถ้าเป็นตะแกรงเบอร์10นะครับพวกวัสดุอย่างเนี้ยมันจะค้างมันเบอร์10แล้ว พอผ่านตะแกรงเบอร์10ค้าง60ไอตัวที่เป็นฝุ่นมันก็ ลงมาอยู่ข้างล่างซึ่งเราไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทำการทดสอบ ทรายทุกตัวอย่างเวลาเอาขึ้นจากหลุมนะครับเนี่ย เราต้องไปร่อนผ่านตะแกรงใหม่เพื่อให้ได้ขนาดทรายที่เท่ากัน ความไอ้ผลของการทดสอบมันจะได้ออกมาชัดเจนนะ ครับหลังจากที่เราได้ข้อมูลจากภาคสนาม หลังจากนั้นกระบวนการต่อไปก็คือ คำนวณฮะ คำนวณหาความหนาแน่น ว่าความหนาแน่นภาคสนามตรงกับสเปคที่เขาระบุหรือไม่ ถ้าตรงกับสเปคที่เขาระบุเราเข้ารายงานผู้บังคับบัญชาเพื่อเสนอให้ดำเนินการต่อไปครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตาม หลักวิศวกรรมเป็นไปตามหลักของวิชาการคือนี่หัวใจสำคัญของฝ่ายตรวจสอบอยู่แล้ว ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณมาโนชทองมากนะคะนายช่างชลประทานชำนาญงานค่ะที่มาให้ความรู้ในด้านการตรวจสอบความแน่นของวัสดุบดอัดโดยวิธีแทนค่าด้วยทรายนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะงานประชาสัมพันธ์และสารสนเทศสำนักงานชลประทานที่ 16 หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการถอดความรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจที่จะศึกษางานทางด้านฝ่ายตรวจสอบและวิเคราะห์ด้านวิศวกรรมชลประทานนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Water for all. พวกเราชาวชลประทาน ทำงานเพื่อแผ่นดินไทย ภารกิจนี้ช่างยิ่งใหญ่